ก็สำหรับการเข้าพักที่นี่นะคะ เป็นระยะเวลา 1 คืนนะคะ เราได้พักในห้อง มาตรฐานนะคะ ก็อย่างที่เห็นขนาดห้องเนี่ยรู้สึกจะ 24 ตารางเมตรนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง เหมือนมีพลังงานบางอย่างส่งสัญญาณมาบอกว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาพักที่โรงแรมนี้สำหรับราคาห้องพักที่เราได้มาเนี่ยคือ 1,152 บาท จองผ่าน Agoda นะคะ แล้วก็ มีค่ามัดจำกุญแจตอนเข้าพักเนาะค่ามัดจำกุญแจนะ500 บาท ราคาที่เราได้มาเนี่ยไม่รวมอาหารเช้านะคะ ถ้าอยากจะได้อาหารเช้าต้องเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็เป็นการเข้าพัก 2 คนนะคะ ก็อย่างที่เห็นแล้วว่ามีความสะดวกสบายดีนะคะ ในการเข้าพักโรงแรมนี้ สิ่งที่ชอบนะบอกก่อนว่าสิ่งที่ชอบสำหรับโรงแรมนี้ก็คือ เวลาที่เราเข้าพักเนี่ยห้อง ค่อนข้างจะเก็บเสียงนะคะ คือได้ยินเสียงบ้างแหละ แต่ว่ามันไม่ดังมากนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็มีให้ครบนะถือว่าเป็นทำเลก็ดีนะคะถือว่าเป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่แนะนำนะคะ ถ้าใครต้องการจะเข้ากรุงเทพนะคะ มาพัก โรงแรมนี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งนะคะที่แนะนำเนาะ โอเค แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ มือไม่ว่าง <laughs>